วันนี้เวลา 17:12 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช 2568 โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเสด็จในการนี้ด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง2ชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9 ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีล สำหรับพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์เป็นพระพุทธรูปสำคัญที่พระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นประจำรัชกาลเป็นราชประเพณีมีมาตั้งแต่รัชกาลที่ 1จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษาพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์ทรงคมพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์อ่านประกาศพระราชพิธีฉัตรมงคล พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นพระราชพิธีที่พระมหากษัตริย์ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสมโภชพระมหาเศวตฉัตรและเครื่องราชกกุธภัณฑ์สัญลักษณ์สำคัญแห่งความเป็นพระมหากษัตริย์เริ่มมีครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชรัชกาลที่ 4โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชกุศลในวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกและพระราชทานชื่อว่าฉัตรมงคล ในรัชกาลปัจจุบันวันบรมราชาภิเษกคือวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 ซึ่งเป็นวันมหามงคลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ราชอาณาจักรไทยโดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี หลังจากนั้นทุกวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปีจึงเป็นวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำหรับกิจกรรมในวันฉัตรมงคลที่ประชาชนถือปฏิบัติได้แก่การร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลการถวายพระพรชัยมงคลการประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือนและตามสถานที่ราชการทุกแห่งและการร่วมทำความดีปลูกต้นไม้กิจกรรมจิตอาสาช่วยเหลือสังคม อันหนึ่ง ในวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการและประชาชน เข้าถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ณ ปราสาทพระเทพบิดร ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต